ท่านผู้บริหาร ทางองค์การบริหารส่วนตำบล ทางเทศบาล และก็ทางผู้นำรพสต พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับพอดีมื้อนี้นะครับผมมีงานหลายวังหันกาไปเปิดงานอยู่ที่ตำบลขวาวกระเจ้าแข่งกีฬานะครับพอดีกันมานี่ตอนนี้ทั้ง แว่งทั้ง ท่านใดของท่านดอนหวานกันล่ออยู่นะครับพี่น้องครับ ตัวเข้าเป็นสสที่รับใส่พี่น้องนะครับพี่น้องก็ บอกการบอกงานหลาย ต้องไปให้ถึงนะพี่น้องเนาะผมสำลีรักสุทธิพี่น้องหลายคนมาท่านเห็นหน้าเห็นหน้าปั๊บเนี่ยเอาคือว่าคือแท้สสจังไดคือผู้ดำแท้ ครับทั้งผู้ดำทั้งนาทั้งรูปร่างกันน้อยนะครับพี่น้องครับเป็นลูกเสาไฮเสาหน้ากับพร้อมรับใส่พี่น้องเอามือนี้มากลับมาทำบุญน้ำการสิมอบน้ำน้ำมอบปัจจัยน้ำแล้วผมก็จะเดินทางต่อนะครับพี่น้องครับขอภาวนาตัวด้วยพี่น้องเนอะมีอันไหนพี่น้องก็บอกกันถึงกันสิมาซอยตามกำลังเอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็สิมาร่วมพี่น้อง ผมสิขอลาพี่น้องไปทั้ง ดอนหวานนะพี่น้องเนอะครับขอบคุณหลายๆผมเอาแค่นี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับ